สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวนิยาย ไม่เชิงรีวิวค่ะ เป็นการแนะนำ เนื่องจากว่า <laughs> ไปเจอนิยายเรื่องนี้ในชั้นหนังสือของห้องสมุดนะคะ แล้วก็ เข้าใจว่ามันแค่2เล่มจบ จนเมื่อวานไม่สิ หลายวันก่อนก็ ไปร้านหนังสือเลยรู้ว่าเนี่ยเป็น นิยายเรื่องยาวของ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนิยายที่เป็นตอนยาวๆของมากกว่ารัก ของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ แนวมากกว่ารักของแจ่มใสส่วนใหญ่จะเป็นนิยายจีน แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นเรื่องแรกที่แปลออกมาเป็น10เล่ม แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเล่มพิเศษอีกด้วย โดยเนื้อหารวมๆก็ เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องเนื้อหาเนาะ จะบอกว่า เท่าที่เซอร์เวย์มานะคะ หมายถึงแบบดูแล้วก็ เนี่ย อันนี้เป็นราคาเก่า แต่ว่าราคาใหม่ก็อัพเป็น200กว่าบาทแล้วนะ เล่มหลังๆอ่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตกเล่มหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า 250 หน้า คิดว่าคุ้มนะ ถ้าจะอ่านเนื้อหาทำได้ดีมากอ่ะ รูปก็ทำออกมาได้สวยตามแบบฉบับนิยายมากกว่ารักนะคะ เนื้อหาโดยรวมก็คือเนี่ย คนเนี้ยนางเอกของเราอ่ะ ถูกพิษตั้งแต่เด็ก แต่ว่าจริงๆแล้วชาติกำเนิดของเธอไม่ธรรมดาเลย เธอ เมื่อชาติปางก่อนนะคะ เป็นถึงหัวหน้าระดับสูงของกระทรวงกลาโหมเป็นหน่วยงานลับอะนะคะ ต่อมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกลับมาเกิดในดินแดนที่ จะว่ายังไงอะ มันออกแนวแฟนตาซีอะค่ะ ดินแดนแห่งเนี้ย นอกจากคนจะมีพลังยุทธที่สามารถ ออกแนวคล้ายๆเวทมนต์นะคะ เธอเกิดมาพร้อมกับจริงๆแล้วก็มีพลังยุทธนะ เกิดมาในตระกูลที่เป็นตระกูลเก่าแก่ที่มีพลังยุทธถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียว แต่ว่าเพราะว่าถูกพิษตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยใช้พลังยุทธไปจนหมด ก็เลยเหลือแต่วรยุทธที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ ก็เลยเริ่มฝึกจนแข็งแกร่ง แล้วก็เริ่มออกตามหาว่าใครเป็นคนวางยาพิษเธอกับบิดา จนได้มาเจอกับพระเอก จริงๆแล้วนางเอกของเรามีคู่หมั้นนะคะ เป็นเจ้าชายของอาณาจักรที่เธออาศัยอยู่ แต่ว่าเธอไม่ได้รักใคร่เขา เพราะว่าเขามองว่าเธออัปลักษณ์ เนื่องจากว่าตอนที่เธอยังเด็กอะ เธอรีดเร้นพิษ จะเรียกไงอะ เหมือนจำกัดวงล้อมของพิษอะไปไว้ที่ใบหน้า ทำให้เหมือน มีปานแดงอยู่บนหน้าค่ะ ก็เลยถูก คู่หมั้นรังเกียจ ถูกคนรอบข้างรังเกียจนะคะ นี่อันนี้เป็นเรื่องย่อเนาะ เห็นบาร์โค้ดไหม นี่คือหนังสือของห้องสมุดค่ะ ถ้าอยากประหยัดก็ไปลองหาดูว่าห้องสมุดใกล้บ้านอะ มีไหมอะไรเงี้ย <laughs> จะได้ประหยัดนะคะ อย่างน้อยร้านเช่าก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม ถ้าหาได้ก็จะช่วยประหยัดเงินได้เยอะ เพราะว่านิยายเล่มนี้มันเป็นเรื่องยาวจริงๆนะคะ ไม่ใช่เล่มนี้ <laughs> นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวมีทั้งหมด10เล่มแล้วก็มีเล่มพิเศษ คือเล่มที่11ตอนนี้ที่เห็นอยู่ในร้านหนังสือก็จะมีทั้งหมด3เล่มก็คือเล่ม9เล่ม10แล้วก็เล่มพิเศษอีก1เล่มนะคะ เนื้อหาข้างในค่อนข้างเขียนได้ดีแล้วก็ทางสำนักพิมพ์ทำได้ออกมาดีทีเดียวเลยก็คือ ไม่ค่อยมีคำผิดนะคะ เนื่องจากว่า ในร้านหนังสือเห็นแค่เล่ม9 10แล้วก็เล่มพิเศษยังไม่แน่ใจว่า จะสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่จะหาซื้อตั้งแต่เล่ม1จากที่ไหนนะคะคิดว่าทางสำนักพิมพ์น่าจะมีการรีพิมพ์เล่ม1อีกครั้ง หมายถึงเล่ม1จนถึงเล่มปัจจุบันนะคะอาจจะมีขายในงานหนังสือแบบ รวมเล่มขายในงานหนังสือปลายปีนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมไปหาอ่านได้นะคิดว่า ในเว็บของเตรียมใสก็น่าจะมีมาแนะนำกัน ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมไปหาอ่านนะอย่าลืมว่าหนังสือในห้องสมุดในดีงามมากจริงๆบ๊ายบายค่ะ